คุณเข้าใจหรือยังพวกสาวกพรรคประชาธิปัตย์ เวลา คุณว่าคนอื่นเนี่ยคุณไม่เคยดูตัวพวกคุณเองเลย ที่ผมรับพวกคุณไม่ได้ และจะไม่มีวันรับพวกคุณเป็นขาดถ้าคุณยังมีสันดาน เร็วๆแบบนี้ต่อ เมื่อไหร่คุณจะยอมรับสักทีว่าคุณเนี่ย ถ้าคุณเพียงว่าคุณยอมรับผิดในอดีต คุณไม่ได้ทำอันนี้คุณไม่ได้ทำนี้คุณขอโทษประชาชน ขอให้โอกาสผมอีกครั้งหนึ่งผมจะให้โอกาสคุณ แต่ชีวิตพวกคุณไม่เคยผิด ชีวิตพวกคุณไม่เคยผิดคุณก็มาโวยวายทันทีอย่างโน้นอย่างนี้มาสาวกพรรคและเวลาพวกคุณมึงหาว่ากูรับเงินทักษิณเนี่ย ไม่รู้สึกกันบ้างเลยเหรอ แล้วมาใส่ความผมใส่ร้ายผมจนกระทั่งวันนี้พอตัวเองโดนมั่งตัวเองมาโวยวาย และที่คุณเผาผมมาตลอดเวลา ผ่านทั้งในกรจติกวานิช พูดออกมาโทรศัพท์มาขอโทษผม ว่าพี่ไม่เอาอีกแล้ว จบแล้วเรื่องแค่นี้ ทำไมพวกคุณไม่คิดกันมั่งทำไมไม่คิดกันมั่งฮะไปไหนฮะ ไปไหนฮะ ฮะไอ้พวกแมงสาบไปไหน ไปไหน แม่เตรียมไบก้อนมาโดยเฉพาะเลยงานนี้
แต่เป็นไปได้ไหมครับผมลองตั้งข้อสังเกตดูนะครับว่า
อันนี้ ค่ะ
ข้อกล่าวหาว่าข้อกล่าวหานะ ข้อกล่าวหาว่าคุณสนธิรับเงินทักษิณเนี่ย เป็นเพราะเขาต้องการเอาข้อกล่าวหานี้เนี่ยแปะไว้
อ่า
เพื่อให้เราออกไปตายแทน
แล้วพวกคุณเนี่ยที่คุณร้องเนี่ยคุณอัญชลีไพรีรักษ์นี่คุณร้องเนี่ย ทำไมที่กองปราบทำไมคุณเที่ยวเชียร์ให้เขาคนโน้นคนนี้ไปทำไมคุณไม่โผล่หน้าไปล่ะ ทำไมคุณไม่โผล่หน้าไป แล้วคุณมาบอกผมเอามิตรเป็นศัตรูใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ที่หน้ารัฐสภาเนี่ยผมไม่เห็นคุณออกเลย เห็นแต่พวกมือปืนรับจ้างอย่างเช่นหมอตุลอย่างเงี้ยผมต้องเรียกหมอตุลว่ามือปืนรับจ้าง ใช่ไหมแล้วก็เที่ยวเอาเสื้อสายล่อฟ้าให้เขาใส่วันนี้ผมไม่ค่อยอยากคือผมรำคาญพวกพรรคสาวกพรรคประชาธิปัตย์ คือมันโง่ได้ใจ โง่จนอธิบายไม่ถูกโง่ตรงไหนรู้ไหม โง่ตรงที่ว่า ตัวเองผิด ไม่เคยเห็นความผิดตัวเอง
ค่ะ
แล้วไปเที่ยวป้ายร้ายป้ายสีคนอื่นเขา และจริงๆนะเติม นี่จริงๆนะโดยพื้นฐานนะนี่คือสันดานที่แท้จริงของพรรคประชาธิปัตย์